สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเขียนโปรแกรม Assembly ของ MCS-51 ครับผม โปรแกรม ก็สามารถ สร้างได้ด้วย Notepad ธรรมดาครับผมโปรแกรม Notepad ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อตามต้องการครับ ก็ตรงชื่อนี้จะไม่เกิน 8 ตัวครับผม ส่วนประกอบของโปรแกรมก็จะมี org 0000H ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นของโปรแกรมครับผม อันนี้เป็นส่วนของโปรแกรม ส่วน END นี่คือการจบโปรแกรมครับผม IC ที่จะใช้นะครับ จะเป็น IC 40 ขาขาดิสครับผม
ก็สามารถทำป้ายได้ป้ายตัวเลขได้เกือบทุกแบบครับผม สามารถดูตัวอย่างงานป้ายตัวเลขเพิ่มเติมได้ที่ www.mautobot.com ครับผม
อันนี้เป็นตำแหน่งขา Input Output นะครับ นี่พอร์ต 0 พอร์ต 2 พอร์ต 1 พอร์ต 3 ครับผม มีทั้งหมด 4 พอร์ตครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่มต้น ทดลองเขียนโปรแกรมให้ออกที่พอร์ต 0 นี้ก่อนกันเลยครับ เดี๋ยวเราทำวงจรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันครับผม นี่จะเป็นบอร์ดที่เราจะ นำมา ทำการประกอบแล้วก็ ทดลองนะครับผม บอร์ด MATB01 ครับผม เบื้องต้นนี้เราต้อง ทำเป็นบอร์ด LED ทดลอง Output ก่อนนะครับผม เพื่อง่ายต่อความเข้าใจ อันนี้เป็นขั้วบวกครับ บวกเป็น Common Anode ครับผม ต่อตรงขั้วหลอดเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมทำเป็น ขั้วเสียบนะครับผม ตรงนี้ต่อไฟบวก 12 โวลต์ครับ นี่เป็นขั้วเสียบ อันนี้ไฟบวกมาเข้าบวก 12 โวลต์ ตัวนี้เป็น บวกลบ 12 โวลต์ครับผม ผมจะลอง เสียบ ที่ขา ตัว driver นะครับ เมื่อยังไม่ได้ใส่ IC นะครับ เมื่อยังไม่ได้ใส่ IC พอเสียบ ไฟจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้าไปก็ หลอดจะติดทั้งหมดนะครับ ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวจะมาลองเขียนโปรแกรมกันนะ
การใช้คำสั่ง move นะครับ move p0 ด้วย 0fh คือการนำค่า 0fh ส่งออกไปที่พอร์ต p0 เบื้องต้นเราต้องเข้าใจค่า h ก่อน โดยประกอบด้วย 8 บิตนะครับ คือเลข 0 กับ 1 จำนวน 8 ตัวนะครับ จะแบ่งเป็นส่วนละ 4 ตัว 2 ส่วน เมื่อเรา burn โปรแกรมลง IC นะครับ ก็ผลที่ออกมาก็คือจะมีดับ 4 หลอดทางซ้าย และติด 4 หลอดทางขวา ก็ตามค่า 0f ที่ส่งออกไปที่พอร์ต P0 นะครับ ตามตำแหน่งเลยครับ เลข 8 ตัว หลอด 8 หลอดครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนค่าจาก 0f เป็น 01h แล้วส่งออกไปที่พอร์ต P0 นะครับ แล้วเมื่อ burn โปรแกรมเข้าไป ก็จะได้เป็นตามรูปครับผม
จะอธิบายการทำงานของ MCS51 นะครับ โดยการทำงานจะทำงานเป็น loop ครับผม โดยเริ่มจากบรรทัดแรกครับผม ที่ org 0100h ที่ address นี้ จากนั้นก็จะลงบรรทัดต่อไปที่ผมจะเรียกว่าจุดจัมป์แล้วกันครับผม จุดจัมป์ก็จะวน loop ไปที่จุด jump loop 1ครับผม วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้จุด jump loop 1นี้นะครับก็สามารถตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้ครับ ตามที่เราต้องการ ผมจะตั้งเป็น start ครับผมชื่อจุด jump start ดังนั้นที่ LJMP loop 1ก็ต้องแก้ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาจุดจัมป์ไม่เจอ ก็ต้องแก้ตรง loop 1เป็น start เหมือนกันครับ เพราะนั้นการใช้คำสั่งก็จะโดดการวน loop ก็จะไปที่ start
ก็จากคำสั่งครับ จะ move 01h ออกไปที่พอร์ต P0 lcall d1s นี่คือหน่วงเวลา 1 วินาทีครับ ตรงนี้เป็นโปรแกรมย่อยหน่วงเวลา 1 ประมาณ 1 วินาทีครับผม นี่ครับ ตรงนี้ดูตรงนี้ที่มีคอมมาตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นตัว Z กันไว้เฉยตรงนี้จะเรียกโปรแกรมย่อยของตรงนี้มาทำงานประมาณ 1 วินาที จากนั้นเราก็ move 00h ไปที่พอร์ต P0 ครับจากนั้นก็หน่วงเวลาอีก 1 วินาที พอเสร็จแล้วก็จะกระโดด LJMP ครับ เป็นการ long jump ก็จะกระโดดจากตรงนี้ไปเริ่มต้นที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูผลการทำงานครับผม